ไหนดูซิ ชูชูชอบหนังสืออะไรนะ พ่อกำลังจะอ่านหนังสือให้ฟังงั้นเหรอ ชูชูอยากเลือกไหม ชอบเล่มไหน เออ หนูชอบเล่มนี้ค่ะ ท่านแกรนดยุค หืม ฉันทำอะไรผิดเหรอ ต้องเลือกเล่มอื่น สับสน ทำไมยังเป็นท่านแกรนดยุคอยู่ล่ะ ตอนนี้พวกเราเป็นพ่อลูกกันแล้วนะ คะ อ่า ท่านพ่อคะ เอ่อ นั่นมันก็ดี แต่ว่า สองตัวอักษรเอาใหม่ แค่สองตัวพอ สองตัว อ๋อ ปั๊บปะ ทั้งที่ในใจพูดได้โดยไม่รู้สึกอะไรแท้ๆ แต่กลับไม่กล้าพูดออกไป ความทรงจำของชูเอเลน่าที่ถูกครอบครัวปฏิเสธทำให้ไม่กล้าเรียกเหรอ แต่ฉันไม่อยากยอมแพ้กับเรื่องแบบนี้ด้วยนะ ปะ ป๊ะป๋า แบบนั้นละลูกสาวพ่อ นอนลงได้แล้วนะ ในอดีตกาลมานานแล้วบนหอคอย ถึงจะไม่ถนัดแต่ท่านก็เปลี่ยนน้ำเสียงและอ่านให้ฟัง เป็นภาพของพ่อที่ฉันเฝ้าฝันมาตลอด ดังนั้นจอมเวทจึงลงไปข้างล่าง ชอบป้าป๋ามากเลย มีความสุขจริงๆที่อยู่ด้วยกัน จอมเวทกลิ้งไปมาในทุ่งดอกไม้เหมือนลูกหมา ชูชูเคยเห็นลูกหมาไหม โอ้ หลับไปซะแล้ว ฝันดีนะ ชูชู ไม่อยากเป็นคนโปรดไง ทำไมยังตื้ออยู่อีกคะ สิบสี่ ว้าว รอบตัวมีแต่ดอกไม้สวยๆเต็มไปหมด ถ้าเอาไปให้ป้าป๋ากับพี่ๆ พวกเขาจะชอบไหมนะ ตื่นได้แล้ว ฮะ ใช้พลังไปมากกว่านี้จะเป็นอันตราย เอ๊ะ อะไรกัน กลิ่นดอกไม้ ฮะ เอ๊ะ ใครคะ มือสังหารเหรอ ถ้าคิดจะฆ่าฉันก็คงปักมีดมาแล้วล่ะ กระสอบที่ใหญ่พอจะให้ฉันเข้าไป หรือว่าพระมเหสีจะลักพาตัวฉัน กรี๊ด ช่วยด้วยค่ะ ฮะ ชูเอล เป็นชูเอลไม่ผิดแน่ นี่คือพลังของชูเอล ชูเอลยังมีชีวิตอยู่ ตอนนี้ไม่น่าจะมีใครสอนให้เขาใช้พลังได้อย่างถูกต้องนะ คงไม่ได้ตกอยู่ในอันตรายใช่ไหม อ่ะ เสด็จพ่อ เสด็จพ่อ น้อง น้อง ชู ถึงจะเป็นกลางคืน แต่ในวังก็มีหูตาเยอะ ไม่เป็นไรแล้วล่ะ พ่อใช้พลังวิญญาณกางม่านป้องกันเอาไว้แล้ว ค่อยๆพูดมา น้อง น้องยังมีชีวิตอยู่ปะยะค่ะ ใช่ พ่อก็รู้สึก พลังวิญญาณที่ชูเอลใช้มาจากทางแกรนดัชชี น้องอยู่ที่แกรนดัชชีเหรอพะยะค่ะ ยังบอกไม่ได้ ถ้าลูกยังมีชีวิตอยู่ คำพูดของพระมเหสีที่บอกว่าลูกตายไปแล้วก็เป็นเรื่องโกหก เธอคงขโมยลูกไปตั้งแต่ก่อนพิธีศพแล้ว บังอาจขโมยลูกของฉันกับเฮเลียสไป เฮเลียสไป บังอาจทำลายครอบครัวเรา ถึงจะไม่รู้ว่าใครเป็นผู้ร้ายตัวจริง แต่ฉันจะไม่มีวันให้อภัยทุกคนที่เกี่ยวข้อง พ่อจะพาน้องกลับมาให้ได้ พ่อจะได้รักษาสัญญาที่ให้ไว้กับลูกและเฮเลียสแล้ว สัญญานะพะยะค่ะเสด็จพ่อ ถ้าทรงพามาได้ ลูกจะเป็นคนรับไปรับ ถ้าทรงพามาได้ ลูกจะเป็นคนไปรับเอง พวกคุณหนู คุณหนูเป็นอะไร อะ อะ อะไรเนี่ย ดอกไม้มาอยู่แบบนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่ มัวทำอะไรกันอยู่ ทำไมไม่ทำตามที่ฝึก ฮะ ทุกทุกคนยืนเหม่ออะไรกัน คุมกันชูชูเดี๋ยวนี้ แล้วก็จับตัวหมอนั่นไปเค้นข้อมูล ครับ ชูชูเจ็บตรงไหนไหม หนูไม่เป็นไรค่ะ ตอนที่ใช้พลังครั้งก่อนรู้สึกเหมือนหัวจะระเบิด แต่ครั้งนี้ไม่เจ็บเลย กลับสดชื่นด้วยซ้ำ นี่มาอะไรกัน เกิดอะไรขึ้น คือว่าหนูกำลังโหนเถาวัลย์เล่นอยู่ในฝันที่มีทุ่งดอกไม้ พอตื่นขึ้นมาก็เป็นแบบนี้ ห้องกลายเป็นทุ่งดอกไม้แล้วก็มีคนแปลกๆ โอ้ ทุกคนไม่ได้คิดว่าฉันเป็นปีศาจใช่ไหม อุ๊ย ชูชูสุดยอดไปเลย เท่มากๆ ครั้งหน้าช่วยฝันถึงห้องที่เต็มไปด้วยเค้กช็อกโกแลตทีซี่ ช็อกโกแลต ช็อกโกแลต แต่เห็นห้องนี้แล้วก็ยังไม่รู้สึกตะลึงเลยฮะ เพราะยังเด็กเหรอ หืม เอ๊ะ เอิ่ม ฉันนึกว่าไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไร แต่พอเห็นสีหน้าที่ไม่ปกติของป๊าป๊าแล้ว อ๋อ พลังของฉันแข็งแกร่งกว่าที่คิดมากเลยเหรอคะคุณหนู คุณหัวหน้าเมด คุณหนูทำสร้อยคออยู่ค่ะ น่ารักมากเลยใช่ไหมล่ะคะ ทักตูตู้ด้วยสิคะ มีของลูซี่ด้วย โอ้ ทำได้น่ารักจริงๆค่ะ หลังถูกรับเลี้ยงโดยตระกูลแกรนด์ดยุคอย่างเป็นทางการ คุณหนู ฉันจะเก็บรักษาไว้อย่างดีเลยค่ะ เหมาะมากเลยค่ะ คุณหนูทำให้ฉันด้วยตัวเองเลยเหรอคะ พ่อก็ให้เดมฮีโรแลนด์มาเป็นองครักษ์ และให้นีนามีนีน่ามาเป็นเมดส่วนตัวของฉัน ฉันก็ฉันกับนีน่าช่วยกันทำเพราะอยากให้ทุกคน นีน่าขอบคุณนะ ฉันแค่ตัดนิดหน่อยเองค่ะ คุณหนูคล่องแคล่วจนฉันอายเลยล่ะ ไปได้ความคิดแบบนี้มาจากไหนคะเนี่ย ก็พอฉันมาเป็นครอบครัวทุกคนก็ให้ของขวัญฉันนี่นา ทั้งริบบิ้นของลูซี่ ผ้าเช็ดหน้าของเอสเอ็ดการ์ ตู้ตู้ของพี่เดล แล้วก็กำไลของพี่วินดี้ด้วย ฉันอยากตอบแทนบ้าง คุณหนู นี่มันแบบว่า <laughs> ให้ฉันช่วยได้ไหมคะ ไม่เป็นไร ฉันทำเสร็จแล้วล่ะ ฉันต้องเริ่มให้จากชั้นหนึ่ง แล้วค่อยไปชั้นสอง ถึง ลูซี่ อย่าเพิ่งบอกป้าป๋านะ ชัว ตกลงค่ะ ฉันจะเก็บเป็นความลับ ไม่อยากเป็นคนโปรดไง ทำไมยังตื้ออยู่อีกคะ สิบห้า สวยมากค่ะคุณหนู ขอบคุณนะคะ เหรียญรางวัลจากคุณหนูนั่นงั้นเหรอ เหรียญรางวัลจากคุณหนูงั้นเหรอ เป็นเกียรติแก่วงตระกูลเลยครับ ฉันจะเก็บรักษาอย่างดีเลยละเลยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ คุณหนู ทุกคนดีใจกับมันทั้งที่ไม่ใช่ของพิเศษอะไรแท้ๆ คิดอะไรอยู่คะ ก็แค่คิดว่าทุกคนดูดีใจกับฉันทั้งที่ฉันไม่ได้ทำอะไรเลย คุณหนู เด็กคือผู้ที่สมควรถูกรักอย่างไม่มีเงื่อนไขค่ะ อย่างไม่มีเงื่อนไข รู้เรื่องนั้นไหม องค์การจากพระราชวังเหรอ จู่ๆก็พูดถึงราชวงศ์เนี่ยนะเนี่ยนะ มันเรื่องอะไรกัน คนที่สำแดงพลังก็จะได้เป็นราชวงศ์ใช่ไหม ชูชู ไว้ มาทำอะไรที่นี่เนี่ย ชูชูล่ะ มาที่นี่ได้ยังไงล่ะเนี่ย มาหาพี่เหรอ พี่โยนดาบแบบนั้นได้ยังไงกันคะ อันตรายนะ เฮ้ย ก็พี่ดีใจนี่นา ว่าแต่เดมิโรแลนด์ห้อยอะไรที่คอเหรอ อะไรน่ะ ขี้เหร่จัง พูดถึงอันนี้เหรอคะ เหรียญรางวัลชิ้นนี้ คือเหรียญรางวัลอันอัศวินที่อ่อนโยนที่สุดค่ะ คุณหนูทำให้ค่ะ ทาดา อัศวินที่อ่อนโยนที่สุด หนูจะกลับแล้วค่ะ เดมฮีโรแลนด์สงสัยพี่จะไม่อยากได้ เออเออ พี่ไม่เคยพูดแบบนั้นนะชูชู ให้พี่คนเดียวพอไม่ต้องให้เขา ฮะ ชูชูทำเหรอ พี่ชอบสร้อยคอของหนูเหรอคะ ต้องชอบอยู่แล้ว งั้นหนูให้พี่ค่ะ ขอบใจนะชูชู มันไม่นะ ผู้ช่วยชีวิตฉัน แง่ไม่นะ พี่ด้วย ชูชูพี่ด้วยพระพี่พี่หนูเวียนหัวค่ะ เจ้าหมอนี่พอได้แล้ว ชูชูเวียนหัวนะ เออเอ้ย ขอโทษ ชูชูพี่ก็อยากได้สร้อย ไหนว่ามันขี้เหร่ไงคะ ความจริงแล้วก็ดูเหมือนว่าทุกคนจะดีใจเพราะฉันทำให้มากกว่าเพราะมันสวย แต่พอเห็นท่าทีพี่เดลแล้วก็รู้สึกอยากแกล้งขึ้นมาอย่างบอกไม่ถูก กิ๊กกิ๊กกิ๊กพี่ไม่รู้ว่าชูชูทำ พอหนูเป็นคนทำของขี้เหร่ก็ดูสวยขึ้นมาเลยเหรอคะ เชอะ ปกปกติแล้วพี่ชอบของขี้เหร่มากกว่านะ หา พี่บอกว่าหนู พี่บอกว่าชอบหนู งั้นแปลว่าหนูขี้เหร่เหรอ มันไม่ใช่ ไม่ใช่แบบนั้น พี่ชอบใช้คำว่าขี้เหร่แทนคำว่าสวย จริงๆนะ จริงๆ จากนี้ไปคำว่าขี้เหร่หมายความว่าสวย ในอนาคตพี่จะแก้กฎหมายด้วย วนไปวนมา ฮ่าฮ่า รู้งี้ เปลี่ยนคำดีกว่าค่ะ พี่ชายที่ขี้เหร่ที่สุดในโลกใช่ไหมคะ พี่ชายที่หล่อที่สุดในโลก อ่า อู้ นานา อู้ นานาอาจารย์จะดุเอานะคะ กลับไปฝึกได้แล้วค่ะ ว้าว ว้าว หนูต้องไปหาป้าป่าด้วยค่ะ เจอกันเมื่อเย็นนะ เดี๋ยวเจอกันนะ ชูชู เจอ เดี๋ยวเจอกันค่ะ ระวังด้วยนะ ชูชู คุณหนูมาแล้ว เชิญครับ คุณหนู ทำไมทุกคนต้อนรับฉันอย่างดุเดือดแบบนี้ล่ะ มีอะไรกันเหรอ เอาสิ่งนั้นมาให้ยังไงล่ะครับ พ่อดูอารมณ์ไม่ดีแฮะ ไม่พอใจ ขอบคุณคุณหนู ไม่มีของฉันเหรอ เพราะทุกคนมีสร้อยห้อยคอแต่พ่อไม่มีงั้นเหรอ จริงสิ ถ้าทุกคนได้แต่ตัวเองไม่ได้อยู่คนเดียวก็ต้องรู้สึกแย่อยู่แล้ว ต้องรีบให้แล้ว ป้าป๋า นี่ค่ะ ทำไมพ่อเป็นคนสุดท้ายล่ะ อ่าฮ่า สิ่งสำคัญมักอยู่ท้ายสุดไงครับนายท่าน นึกว่าพ่อคือที่สุดซะอีก งั้นไม่ต้องการอันนี้เหรอคะ อุตส่าห์เขียนป้าป๋าชูชูเก่งๆที่สุดในโลกลงบนนี้เป็นพิเศษเลยนะ เออ ใส่คำสวยๆลงไปเยอะที่สุดเลยนะ ปิ๊งปิ๊ง ดัดวิ่งวิ่ง ติดวิ่งวิ่งอย่างระมัดระวังที่สุดเลยนะ ปิ๊ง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  ส่งมาเร็ว หนูคล้องให้ค่ะ ขึ้นตักนายท่านอย่างไม่ลังเลเลย สมกับเป็นคุณหนูของเรา สมเป็นคุณหนูของเรา ชอบไหมคะ ทำได้สวยมาก จริงสิ ลูกมาได้จังหวะพอดี พ่อมีเรื่องจะบอก เรื่องอะไรคะ มีมีองค์การมาจากพระราชวัง ฮะ เราสัมผัสได้ถึงกระแสพลังวิญญาณ อันเป็นเครื่องพิสูจน์ของราชวงศ์ ผู้สำแดงพลังจงเดินทางมาพระราชวังโดยเร็ว ข่าวลือในคฤหาสน์ได้ยินอย่างหนาหู และความคิดแรกของฉัน และความคิดแรกของฉันหลังจากได้ยินเรื่องนั้น ทำไมล่ะ ทำไมครอบครัวมาตามหาฉันเอาป่านนี้ เพราะฉันเป็นโชคชะตาของชูเอเลน่าที่ถูกแอสเอล่าช่วงชิงพลังวิญญาณไปงั้นเหรอ เสียใจที่ถูกรับเลี้ยงเหรอ การคิดถึงคนในครอบครัวไม่ใช่เรื่องที่ต้องมองว่าแปลก มาไม่ค่ะ หนูไม่คิดแบบนั้น หนูไม่ได้คิดถึงแต่ว่าโกรธค่ะ ทั้งที่หนูเจอความสุขแล้วแท้ๆ แต่จู่ๆก็มาตามหาหนูเอาป่านนี้ หนูโกรธมากเลยค่ะ ครอบครัวของหนูมีแค่ป๊าป๊ากับพี่ค่ะ หนูรู้ว่าคงจะเป็นไปไม่ได้ แต่ช่วยสัญญาได้ไหมคะว่าต่อให้จักรพรรดิมาหาหนูเองก็จะไม่ปล่อยหนูไป ตราบใดที่ลูกไม่ไปเอง พ่อก็จะไม่มีวันปล่อยลูกไป ค่ะ สัญญานะคะ แล้วก็พ่อมีอีกเรื่องจะบอก อีกเรื่องเหรอคะ แล้วก็พ่อมีอีกเรื่องจะบอก อีกเรื่องเหรอคะ พ่อกำลังหาครูสอนพิเศษ เพราะลูกต้องได้รับการศึกษาในฐานะท่านหญิงแล้ว เรียนเหรอคะ ถ้าไม่อยากเรียน ทำไมจะไม่อยากล่ะคะ ฉันจะตั้งใจเรียนให้สมกับเป็นตระกูลแกรนดยุค จนได้รับคำชมว่าเป็นท่านหญิงที่เฉลียวฉลาด ลูกสาวพ่อเป็นนักเรียนดีเด่นที่ชอบเรียนสินะ อืม คงต้องหาครูชื่อดังที่สุดในเมืองหลวงแล้วล่ะ ตามหาครูสอนบุตรีแกรนดยุคเพียงคนเดียวของตระกูลแกรนดยุคไวรอส ไม่สบอารมณ์เลย ฉันยอมลามือก็เพราะท่านพ่อบอกว่าจะจัดการให้ แต่กลับส่งคนไปลักพาตัวเด็ก ไปพาตัวแค่คนเดียวมันถึงได้เป็นแบบนี้ ดันมีแกนดยุคคอยปกป้องซะได้ แบบนี้ก็พากลับมายากสิ ตัวฉันที่ได้เป็นราชวงศ์จากการแต่งงานไม่สามารถรับรู้ถึงพลังวิญญาณได้ ฉันชิงพลังวิญญาณมาเพื่อไม่ให้เด็กคนนั้นปลุกพลังได้ และตั้งใจว่าจะเปลี่ยนบ้านเด็กกำพร้าไปเรื่อยๆ เพื่อไม่ให้จักรพรรดิเจอก่อนจะพากลับมาเป็นเครื่องสังเวย แต่เขาดันรับรู้ถึงเด็กคนนั้น แผนการจึงผิดเพี้ยนไป ไม่สิ ถ้าจักรพรรดิไม่ออกองค์การ ฉันก็คงไม่รู้ว่าชูเอเลน่าปลุกพลังได้แล้ว บางทีอาจดีแล้วก็ได้ อืม ถ้าบอกให้มาหาเองผ่านคำสั่งของจักรพรรดิก็แปลว่าเขายังหาลูกสาวไม่เจอ ฉันต้องชิงลงมือก่อนเขาจะเจอลูก เฮ้ แผนผิดพลาดก็เป็นแค่การเล่นสนุก อ่า ใช่ นึกภาพสนุกสนุกออกแล้ว กับเพื่อน ทำให้แกนดยุคเสียใจที่เก็บเด็กไปเลี้ยงดีไหม ไม่อยากเป็นคนโปรดไง ทำไมยังตื้ออยู่อีกคะ สิบหก สวัสดีค่ะคุณครู ยังไม่ได้เรียนมารยาทสินะคะ รอยยิ้มที่อ่อนหวานเป็นคุณสวัสดิ์บุตรีขุนนางค่ะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ราชวิทยาลัยลีมาเบน ถ้ายิ้มเห็นฟันจะทำให้ถูกมองว่าหยาบคายได้ง่าย อืม แต่ฉันได้ยินมาว่าเลดี้ยังไม่เคยเล่าเรียน น่าเศร้า นิสัยสมัยเป็นเด็กกำพร้าสามัญชนยังไม่ถูกแก้ไขสินะ อะไรกัน แววตาที่มองคนน่าสงสารนั่น รู้สึกต่างจากตอนที่ลูซี่ป้าป๋าและพี่สงสารฉันเลย ไม่เป็นไรค่ะ ยังไงการเปลี่ยนสันดานก็เป็นเรื่องที่ยากมากอยู่แล้ว ฉันจึงมาอยู่ที่นี่ไงคะ มาเริ่มต้นใหม่ในฐานะบุตรีขุนนางที่น่ายกย่องผ่านบทเรียนนี้กันเถอะค่ะ อึดอัดใจยังไงก็ไม่รู้แฮะ ฉันทำตัวเหมือนเด็กผู้หญิงกำพร้าสามัญชนเหรอ แล้วการปฏิบัติตัวอย่างขุนนางคืออะไร ต้องดูน่าเคารพเท่านั้นถึงจะเป็นท่านหญิงได้เหรอคะ เปล่งเสียงชัดถ้อยคำดีนะคะ แต่เปล่งเสียงแบบนั้นฟังดูไม่เหมือนขุนนางสักนิด ฮะ ลองอีกทีคะ ดูน่าเคารพ เอาใหม่ ต้องดูน่าเคารพถึงจะได้เป็นท่านหญิง ได้ยินมาว่าฉลาดแต่ดันน่าผิดหวังกว่าที่คิดนะคะเนี่ย ลูซี่กับ นีน่าชมกว่าอ้าฉันพูดได้อย่างสง่างามนะ ทุกคนพูดแบบนั้นเพราะห่วงความรู้สึกฉันงั้นเหรอ หรือว่าครูไม่ชอบฉัน มารยาท ความสง่า ความงาม ต้องมีทั้งหมด นั่นถึงจะพูดได้ว่ายืนอยู่ตรงจุดเริ่มต้นของการเป็นบุตรีขุนนางค่ะ แต่แน่นอนเชื้อสายต้องมาก่อน เดี๋ยว เชื้อสาย เชื้อสายเป็นข้อบกพร่องของฉันไม่ได้ เพราะฉันมีสายเลือดราชวงศ์ อีกอย่างพี่วินดี้ก็บอกว่าไม่ว่าจะมีชาติกำเนิดแบบไหน มีประวัติยังไง แค่เป็นตัวฉันเองก็เพียงพอแล้ว ไม่ว่าอยู่ไหน ไม่ว่าทำอะไร ฉันคือชูเอรีนา คุณครูคะ ตอนนี้หนูเป็นบุตรีขุนนางค่ะ เป็นบุตรีเพียงหนึ่งเดียวของตระกูลแกนในยุคไวลอด เลดี้ ฉันไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้น แต่คุณครูดูถูกหนูไม่หยุดเลยนะคะ ตอนเข้ามาคุณครูไม่ทักหนูด้วยซ้ำ ฉันดูถูกเธอเหรอ ฉันดูถูกเหรอคะ เลดี้ นี่ก็เพื่อกระตุ้นให้เลดี้เกิดแรงจูงใจ ไม่ค่ะ ครูเอาแต่พูดถึงอดีตของหนู ซึ่งมันไม่เกี่ยวอะไรกับบทเรียนเลย เลดี้ ฉันเข้าใจว่าเลดี้อายอดีตที่เคยเป็นเด็กกำพร้าสามัญชน แต่อดีตของตัวเองก็ไม่ต่างอะไรกับรากฐานค่ะ คุณครูคะ หนูไม่เคยอายในอดีตของตัวเองค่ะ เป็นสามัญชนแล้วต้องอายเหรอคะ ไม่ใช่แบบนั้น หนูอยากให้คุณครูทำตัวดีๆกับหนูหน่อยค่ะ ค่ะ ลีมาเบนค่ะ ค่ะ ลีมาเบนค่ะ เลดี้ ฉันตั้งเป้าหมายว่าเดือนนี้จะทำให้ได้สักครึ่งของครึ่งขององค์หญิงค่ะ องค์หญิงเหรอคะ แอสเอล่าโผล่มาได้ยังไงเนี่ย องค์หญิงแอสเอล่ายังเยาว์วัย แต่กลับเป็นที่เชิดหน้าชูตาของพระราชวังในฐานะแบบอย่างของเลดี้ที่สมบูรณ์แบบค่ะ สวัสดีค่ะ โฮโฮ ฉันเขินนะคะ โฮโฮ มารยาทวาทศิลป์คุณสมบัติพื้นฐาน องค์หญิงเป็นผู้สมบูรณ์แบบที่มีพร้อมทุกสิ่งค่ะ ฉันพยายามเพื่อให้เหมือนมากที่สุดค่ะ อะไรนะ จริงๆ อายุประมาณเลดี้ต้องเรียนรู้หลายอย่างเลย แต่ไม่ต้องห่วงค่ะ ฉันจะทำทุกวิถีทางเพื่อเปลี่ยนเลดี้ให้สมบูรณ์แบบอย่างไร้ที่ติเลย ทำไมบอกว่าองค์หญิงวัยเยาว์แต่บอกว่าหนูเป็นวัยที่ต้องเรียนรู้เยอะๆล่ะคะ อายุหกขวบเท่ากัน เลเวลหกขวบ ชูเอเลน่า วี เอส ดีมาเบน เลเวลสามสิบห้าปี เลดี้ เลดี้ที่น่าเคารพไม่จับผิดค่ะ อึกอึดอัดจะเอายังไงเนี่ย บุตรีขุนนางในความคิดของครูลีมาเป็นพวกปิดปากเงียบเหรอ ฉันเข้าใจว่าเลดี้ไม่คุ้นเคยเพราะระเบียบของสามัญชนกับระเบียบของขุนนางไม่เหมือนกัน ทำไมเอาแต่ดูถูกว่าหนูเป็นสามัญชนล่ะ ฉันแค่พูดตามที่เห็นค่ะ ตอนนี้ฉันไม่ใช่สามัญชนแล้ว แต่ถึงเป็นสามัญชนก็ไม่เห็นต้องดูถูกกันขนาดนี้เลย เป็นขุนนางแล้วจะทำอะไรก็ได้เหรอ ใจร้ายเกินไปแล้ว คอยดูเถอะ ฉันแสดงความน่ากลัวของเด็กตัวน้อยๆให้เห็น บังอาจมาแตะต้องฉันเหรอ กินให้อร่อยนะชู วันนี้เป็นของที่ผมชอบละ <laughs> ชูชู เดี๋ยว ใครทำชูชูของพี่ร้องไห้เนี่ย ปะป๋า เพ่เพ่ นี่มันเรื่องอะไรกัน ชูชู เป็นไรไป ทำไมจู่ๆร้องไห้ดังแบบนั้น เออ น้ำตาไหลออกมาหยดเดียวเอง เกิดอะไรขึ้น ใครทำลูกเสียใจขนาดนี้ ป้าป๋าป้าป๋าอายที่มีหนูเหรอคะ เฮ้อเฮ้อ พูดอะไรน่ะหมายความยังไง ใครบอกลูกแบบนั้น อ่า อย่างนี้นี่เอง ฉันได้ฟังคำพูดของครูลิมาแล้วก็กลัวว่าคนในตระกูลกันดยุกจะอับอายในตัวฉัน ป้าป๋าหนูเป็นเด็กที่น่าอายเหรอคะ หนูต้องอายที่เคยเป็นเด็กกำพร้าเหรอ ใครพูดแบบนั้น ครูของลูกเหรอ คุณครูบอกว่าถ้าเป็นแบบนี้ต่อไปหนูจะกลายเป็นเด็กที่น่าอายของตระกูลแกรนเดยุค หนูเป็นลูกสาวที่น่าอายเหรอคะ ลูซี่ ค่ะนายท่าน เฮ้ พาครูมาหาฉัน เดี๋ยวนี้